ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน แต่เธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอนะ Do you wanna play it? Do you wanna play with me? ถ้าเธอชักช้าจะโดนฉัน
ค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูต้อยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สาม เรายังคงอยู่ในหน่วยที่ สิบห้า เรื่องเงินนะคะ น้องๆก็ได้เรียนผ่านไปแล้วสองเรื่องย่อยนะคะจำได้ไหมคะว่าสองเรื่องย่อยที่เราเรียนผ่านไปเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกก็คือการบอกจำนวนเงินและเขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุดใช่ไหมคะ เรื่องที่สองก็คือการเปรียบเทียบจำนวนเงินและการแลกเงินนะคะ ส่วนใน part ที่สามจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นเรื่องการอ่านการเขียนบันทึกรายรับรายจ่าย น้องๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้นักเรียนมีเงินกี่บาทคะ นักเรียนได้รับเงินจากใครบ้างเอ่ย แล้วนักเรียนจ่ายเงินเป็นค่าอะไรไปบ้างคะ เรามาดูประสบการณ์การได้รับเงินและจ่ายเงินในหนึ่งวันของต้นกล้ากันนะคะ มีหลายรายการเลยค่ะเรามาช่วยกันดูนะคะว่ารายการใดเป็นรายรับและรายการใดเป็นรายจ่าย ซึ่งมีวิธีสังเกตดังนี้ค่ะถ้าจำนวนเงินใดเป็นจำนวนเงินที่มีอยู่หรือได้รับมาเพิ่มเนี่ยจะเรียกว่ารายรับค่ะส่วนจำนวนเงินที่จ่ายไปเนี่ยก็จะเรียกว่ารายจ่ายนั่นเองค่ะเรามาดูรายการแรกกันเลยค่ะต้นกล้ามีเงินในกระเป๋ายี่สิบบาทรายการนี้เนี่ยเป็นรายรับหรือว่ารายจ่ายคะ เก่งมากเลยค่ะรายรับค่ะ รายการถัดไป แม่ให้เงินห้าสิบบาทรายการนี้เป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ เก่งมากเลยค่ะรายรับนั่นเองค่ะ ต่อไปซื้อสมุดสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์รายการนี้เป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ เก่งมากเลยค่ะรายจ่ายค่ะ ต่อไปซื้อขนมสิบสองบาทเป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ เยี่ยมมากเลยค่ะรายจ่ายนะคะรายการถัดไปนะคะซื้อน้ำดื่มห้าบาทห้าสิบสตางค์ เป็นรายรับหรือรายจ่ายคะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะรายจ่ายนะคะ และสุดท้ายค่ะยายให้เงินหนึ่งร้อยบาทเป็นรายรับหรือว่ารายจ่ายคะ เก่งมากเลยค่ะรายรับค่ะ นักเรียนคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้อ่านรายการเหล่านี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นโดยเห็นรายรับและรายจ่ายครบทุกรายการใช่แล้วค่ะเราสามารถบันทึกรายรับและรายจ่ายลงในตารางโดยแบบบันทึกควรจะมีข้อมูลชื่อของผู้บันทึก วันเดือนปีที่บันทึก และบนหัวตารางเนี่ยควรจะมีข้อมูล วันเดือนปี รายการ รายรับ รายจ่าย และคงเหลือค่ะ ซึ่งความกว้างของแต่ละช่องเนี่ยเราสามารถกำหนดได้เองตามความเหมาะสมเลยค่ะ เราลองมาช่วยกันบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กชายต้นกล้ากันนะคะ ช่องแรกวันเดือนปีนะคะ เราจะเขียนวันที่แบบย่อกันค่ะ โดยวันที่เนี่ยเราก็จะเขียนแค่ตัวเลขนะคะ วันที่แปดเราก็เขียนแปดไว้ค่ะ เดือนตุลาคมเราก็จะเขียนชื่อเดือนแบบย่อนะคะ เดือนตุลาคมย่อได้ว่าอย่างไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ตอจุดคอจุดนะคะ ส่วนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เราก็จะย่อเหลือ หกสี่ ค่ะ เรามาดูรายการแรกกันเลยค่ะ ต้นกล้ามีเงินในกระเป๋า ยี่สิบบาท จำนวนเงิน ยี่สิบบาทเนี่ย เราจะบันทึกลงในช่องไหนคะ ใช่แล้วค่ะ รายรับนั่นเอง ลงไว้นะคะ ยี่สิบบาท ศูนย์สตางค์ค่ะ และช่องรายจ่ายเนี่ย เราจะเขียนจำนวนเงินเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ไม่มีนะคะ เราก็จะเขียนเป็นเครื่องหมายขีดไว้ค่ะ ต่อไปในช่องคงเหลือล่ะคะ เราจะเขียนจำนวนเงินเท่าไหร่เอ่ย รายการแรกเนี่ยเป็นรายรับนะคะ ดังนั้นเราจะเขียนจำนวนเงินในช่องคงเหลือเนี่ยเท่ากับจำนวนเงินในช่องรายรับค่ะ เขียนไว้เลย ยี่สิบบาท ศูนย์สตางค์ค่ะ รายการถัดไป แม่ให้เงิน ห้าสิบบาท ในช่องรายรับเนี่ยเราจะเขียนจำนวนเงินเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ห้าสิบบาท ศูนย์สตางค์ค่ะ แล้วในช่องรายจ่ายล่ะคะ เราจะเขียนจำนวนเงินเท่าไหร่ เก่งมากเลยค่ะ เขียนขีดกลางไว้นะคะ แล้วในช่องคงเหลือล่ะคะ เราจะเขียนจำนวนเงินเท่าไหร่เอ่ย ถ้าเรามีรายรับเนี่ย แสดงว่าเราก็ต้องมีเงินเหลือเพิ่มมากขึ้นนะคะ จำนวนเงินคงเหลือเนี่ย สามารถคิดได้โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิมรวมกับรายรับที่เพิ่มมาค่ะ ยี่สิบบาท ศูนย์สตางค์รวมกับ ห้าสิบบาท ศูนย์สตางค์เป็นเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เจ็ดสิบบาท ศูนย์สตางค์นะคะ ต่อไปซื้อสมุด สิบสี่บาท ห้าสิบสตางค์ ในช่องรายรับเราเขียนอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายขีดนะคะ แล้วในช่องรายจ่ายเราก็เขียนไว้เลย สิบสี่บาท ห้าสิบสตางค์ค่ะ แล้วในช่องคงเหลือล่ะ เราจะเขียนจำนวนเงินเท่าไหร่คะ ถ้าเราซื้อของไปเนี่ยจำนวนเงินคงเหลือของเราก็จะน้อยลงใช่ไหมคะจำนวนเงินคงเหลือสามารถคิดได้โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิม ลบออกด้วยจำนวนเงินที่จ่ายไปนั่นเองค่ะ เรามาช่วยกันคิดเลยค่ะว่า เจ็ดสิบบาท ศูนย์สตางค์ลบด้วย สิบสี่บาท ห้าสิบสตางค์ได้เท่าไหร่เอ่ย เรามาลบจำนวนเงินในหน่วยสตางค์กันก่อนนะคะศูนย์สตางค์ลบห้าสิบสตางค์ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราจะต้องกระจายจำนวนเงินจากหน่วยบาทมาหนึ่งบาทนะคะเจ็ดสิบบาทกระจายไปหนึ่งบาทก็จะเหลือหกสิบเก้าบาทหนึ่งบาทที่กระจายไปก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสตางค์นะคะหนึ่งร้อยสตางค์ลบห้าสิบสตางค์ได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบสตางค์นะคะต่อไป เก้าลบสี่เหลือเท่าไหร่คะห้านะคะต่อไปหกสิบลบหนึ่งสิบเหลือห้าสิบค่ะเราก็จะได้จำนวนเงินคงเหลือเป็นห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ รายการต่อไปซื้อขนมสิบสองบาทรายการนี้เป็นรายจ่ายนะคะดังนั้นในช่องรายรับเนี่ยเราก็จะเขียนขีดกลางไว้ค่ะในช่องรายจ่ายเราก็เขียนไว้เลยสิบสองบาทศูนย์สตางค์ค่ะเอแล้วจำนวนเงินคงเหลือล่ะจะเป็นเท่าไหร่เอ่ยใช่แล้วเราสามารถคิดได้โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิมลบออกด้วยจำนวนเงินที่จ่ายไปค่ะเรามาช่วยกันหาผลลบเลย เรามาลบจำนวนเงินในหน่วยสตางค์กันก่อนนะคะห้าสิบสตางค์ลบศูนย์สตางค์เหลือห้าสิบสตางค์ค่ะต่อไปเรามาลบจำนวนเงินในหน่วยบาทกันต่อเลยนะคะห้าหน่วยลบสองหน่วยเหลือเท่าไหร่เอ่ยเก่งมากเลยค่ะสามหน่วยนะคะห้าสิบลบหนึ่งสิบเหลือเท่าไหร่คะเก่งมากเลยสี่สิบนะคะเราก็จะได้จำนวนเงินคงเหลือเป็นสี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะมาดูรายการถัดไปกันเลยค่ะซื้อน้ำดื่มห้าบาทห้าสิบสตางค์รายการนี้เป็นรายจ่ายนะคะในช่องรายรับเนี่ยเราก็จะเขียนขีดกลางค่ะแล้วในช่องรายจ่ายเราก็เขียนไว้เลยห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะเอแล้วช่องคงเหลือล่ะคะ ใช่แล้วสามารถคิดได้โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิมลบออกด้วยรายจ่ายค่ะเรามาช่วยกันคิดเลยค่ะสี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ลบด้วยห้าบาทห้าสิบสตางค์ได้เท่าไหร่เอ่ยเรามาลบจำนวนเงินในหน่วยสตางค์กันเลยค่ะห้าสิบสตางค์ลบด้วยห้าสิบสตางค์เหลือศูนย์สตางค์นะคะต่อไปเรามาพิจารณาในหน่วยบาทกันเลยค่ะสามหน่วยลบด้วยห้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะเราจะต้องกระจายจำนวนเงินจากหลักสิบมาหนึ่งสิบค่ะสี่สิบกระจายไปหนึ่งสิบก็จะเหลือสามสิบ หนึ่งสิบที่กระจายมารวมกับสามหน่วยก็จะเป็นสิบสามหน่วยนะคะสิบสามหน่วยลบด้วยห้าก็จะเหลือแปดนะคะแล้วก็ในหลักสิบเนี่ยสามสิบไม่ได้ลบอะไรนะคะแล้วก็ตอบเป็นสามสิบได้เลยค่ะเราก็จะได้จำนวนเงินคงเหลือเป็นสามสิบแปดบาทศูนย์สตางค์ค่ะ เรามาดูรายการสุดท้ายกันเลยค่ะยายให้เงินหนึ่งร้อยบาทรายการนี้เป็นรายรับนะคะ ในช่องรายรับเราจะเขียนว่าอะไรเอ่ยเก่งมากเลยค่ะหนึ่งร้อยบาทศูนย์สตางค์นะคะแล้วในช่องรายจ่ายล่ะเราจะเขียนจำนวนเงินเป็นเท่าไหร่ ไม่มีนะคะ เราจะเขียนเป็นเครื่องหมายขีดค่ะ แล้วในช่องคงเหลือล่ะคะ คิดอย่างไรเอ่ย ใช่แล้ว สามารถคิดได้โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิม รวมกับรายรับที่ได้มาเพิ่มนะคะ สามสิบแปด บาทศูนย์สตางค์รวมกับ หนึ่งร้อย บาทศูนย์สตางค์เป็นเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทศูนย์สตางค์ค่ะ สรุปว่าต้นกล้าเนี่ยก็จะมีเงินคงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ แสดงว่าต้นกล้าเนี่ยมีรายรับมากกว่ารายจ่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อมูลของใบบัวกันต่อนะคะ ตารางนี้แสดงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ บันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงใบบัว วันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เอ แล้วรายรับรายการใดเป็นเงินมากที่สุด และเป็นเงินจำนวนเท่าใดคะ นักเรียนลองดูในช่องรายรับค่ะ รายการใดมีจำนวนมากที่สุดคะ ใช่แล้วรายการนี้นะคะ พ่อให้เงิน สองร้อย บาทค่ะ เอ แล้วรายจ่ายรายการใดเป็นจำนวนเงินมากที่สุด และเป็นเงินเท่าไหร่ นักเรียนลองดูในช่องรายจ่ายนะคะ รายการใดมากที่สุดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ซื้อสีไม้ แปดสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คำถามต่อไปค่ะ ในวันที่สองพฤศจิกายน ใบบัวมีเงินคงเหลือเท่าไหร่ เรามาดูในวันที่สองพฤศจิกาค่ะ มีเงินคงเหลือรายการสุดท้ายของวันที่สองเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าใบบัวเนี่ยมีรายรับมากกว่าหรือน้อยกว่ารายจ่ายคะ ใช่แล้วค่ะ มากกว่านะคะ เพราะยังมียอดคงเหลือนั่นเองค่ะ เอ แล้วถ้าใบบัวต้องการมีเงินคงเหลือมากขึ้น ใบบัวจะทำอย่างไรได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ใบบัวก็จะต้องหาเงินเพิ่ม อาจจะทำได้โดยการช่วยคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ หรือใบบัวก็จะต้องลดรายจ่ายนะคะ โดยการงดซื้อขนมก็ได้ค่ะ ต่อไปนักเรียนลองมาช่วยแก้วตา เขียนบันทึกรายรับรายจ่ายกันบ้างนะคะ วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ แก้วตาเนี่ยได้เขียนบันทึกข้อมูลไว้นะคะ เพื่อจะนำไปเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายดังนี้ค่ะ เรามาช่วยแก้วตาเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายกันเลยค่ะ เรามาเขียนส่วนแรกกันก่อนเลย ชื่อบันทึก ชื่อบันทึกเราจะเขียนอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ บันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงแก้วตาค่ะ ต่อไปเราก็จะเขียนวันที่นะคะ วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ต่อไปเราจะมาบันทึกรายการต่างๆเนี่ยลงในตารางกันเลยนะคะ มาดูรายการแรกกันเลยค่ะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่ให้เงิน หนึ่งร้อย บาท เรามาเขียนไว้ในรายการเลยนะคะ เอ แล้วรายการนี้เนี่ยเป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ เก่งมากเลยค่ะ รายรับนะคะ ในช่องรายรับเราก็จะเขียนไว้ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ บาทค่ะ แล้วในช่องรายจ่ายเราจะเขียนจำนวนเงินเท่าไหร่คะ ไม่มีนะคะ เราจะเขียนเครื่องหมายขีดไว้ค่ะ แล้วในช่องคงเหลือเขียนเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ บาทนั่นเองค่ะ เรามาดูรายการถัดไปกันเลย ซื้อขนม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ บันทึกไว้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายรับหรือรายจ่ายคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ เป็นรายจ่ายนะคะ ดังนั้นในช่องรายรับเนี่ยเราก็จะเขียนขีดกลางไว้ ในช่องรายจ่ายเราก็จะเขียนไว้ค่ะ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ แล้วในช่องคงเหลือเราจะเขียนจำนวนเงินเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องนำจำนวนเงินคงเหลือเดิม ลบออกด้วยรายจ่ายค่ะ มาช่วยกันคิดเลยค่ะ หนึ่งร้อย บาท ศูนย์สตางค์ ลบด้วย ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ได้เท่าไหร่ มาลบจำนวนเงินในหน่วยสตางค์กันก่อนเลยนะคะ ศูนย์สตางค์ ลบด้วย ห้าสิบ สตางค์ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราจะต้องกระจายจำนวนเงินจากหน่วยบาทมา หนึ่ง บาทนะคะ หนึ่งร้อย บาทกระจายไป หนึ่ง บาทก็จะเหลือ เก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง บาทที่กระจายมาเนี่ยก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย สตางค์ค่ะ หนึ่งร้อย สตางค์ ลบด้วย ห้าสิบ สตางค์ เหลือเท่าไหร่คะ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ต่อไปเรามาลบจำนวนเงินในหน่วยบาทกันต่อเลย เก้า หน่วยลบด้วย ศูนย์ หน่วยได้เท่าไหร่คะ เก้า หน่วยนะคะ เก้าสิบ ลบด้วย สองสิบ ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ ค่ะ เราก็จะได้จำนวนเงินคงเหลือเป็น เจ็ดสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ มาดูรายการถัดไปกันเลยค่ะ ซื้อก๋วยเตี๋ยว สามสิบห้า บาท เขียนบันทึกไว้เลย รายการนี้เป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เป็นรายจ่ายนะคะ ดังนั้นในช่องรายรับเราก็เขียนขีดกลางไว้ ในช่องรายจ่ายเราก็บันทึกไว้เลย สามสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทค่ะ แล้วมีจำนวนเงินคงเหลือเท่าไหร่คะ เราสามารถคิดได้โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิม ลบออกด้วยรายจ่ายนะคะ มาช่วยกันคิดเลยค่ะ เจ็ดสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ลบด้วย สามสิบห้า บาท ศูนย์ สตางค์ เป็นเท่าไหร่ เรามาพิจารณาในหน่วยสตางค์กันก่อนเลยค่ะ ห้าสิบ สตางค์ ลบด้วย ศูนย์ สตางค์ เหลือเท่าไหร่คะ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ต่อไปเรามาพิจารณาในหน่วยบาทค่ะ เก้า หน่วย ลบด้วย ห้า หน่วย เหลือเท่าไหร่คะ สี่ หน่วยนะคะ ต่อไป เจ็ดสิบ ลบด้วย สามสิบ เหลือเท่าไหร่คะ สี่สิบ นะคะ เราก็จะได้จำนวนเงินคงเหลือเป็น สี่สิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ มาดูรายการถัดไปกันเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ ช่วยย่าทำงานบ้านได้เงิน ห้าสิบ บาท รายการนี้เป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ เก่งมากเลยค่ะ รายรับนะคะ ในช่องรายรับเราก็เขียนไว้เลย ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท ส่วนในช่องรายจ่ายเนี่ย เราก็จะเขียนขีดกลางไว้นะคะ แล้วจำนวนเงินคงเหลือเป็นเท่าไหร่คะ เราสามารถคิดได้โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิม รวมกับจำนวนเงินที่ได้รับมาเพิ่มนะคะ สี่สิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ รวมกับ ห้าสิบ บาท เป็นเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เก้าสิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เรามาดูรายการถัดไปกันเลย ซื้อน้ำผลไม้ปั่น สิบห้า บาท เป็นรายรับหรือว่ารายจ่ายคะ ใช่แล้วค่ะ รายจ่ายนะคะ รายรับก็เขียนขีดกลางไว้ รายจ่ายเขียนไว้เลยค่ะ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทค่ะ จำนวนเงินคงเหลือสามารถคิดได้โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิม ลบออกด้วยรายจ่ายนะคะ เก้าสิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ ลบด้วย สิบห้าบาท ศูนย์ สตางค์ เป็นเท่าไหร่ มาช่วยกันคิดเลยค่ะ เรามาพิจารณาในหน่วยสตางค์นะคะ ห้าสิบ สตางค์ ลบด้วย ศูนย์ สตางค์ เหลือ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ต่อไปเรามาพิจารณาในหน่วยบาทนะคะ สี่หน่วยลบด้วย ห้า หน่วย ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราจึงต้องกระจายจำนวนเงินจากหน่วย สิบ มา หนึ่ง สิบ นะคะ เก้าสิบ กระจายไป หนึ่ง สิบ ก็จะเหลือ แปดสิบ หนึ่ง สิบ ที่กระจายมารวมกับ สี่ หน่วยก็จะได้เป็น สิบสี่ หน่วยค่ะ สิบสี่ หน่วยลบด้วย ห้า เหลือเท่าไหร่คะ เก้า นะคะ ต่อไป แปดสิบ ลบด้วย หนึ่ง สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ นะคะ เราก็จะได้จำนวนเงินคงเหลือเป็น เจ็ดสิบเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ และต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะคะ ซื้อสมุดวาดเขียน สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เป็นรายรับหรือรายจ่ายคะนักเรียน เก่งมากเลย รายจ่ายนะคะ ในช่องรายรับเราก็จะเขียนขีดกลางไว้นะคะ และช่องรายจ่ายก็บันทึกไว้เลย สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ แล้วจำนวนเงินคงเหลือล่ะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย เราสามารถคิดได้โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิม ลบด้วยรายจ่ายนะคะ มาช่วยกันคิดเลยค่ะ เจ็ดสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ลบด้วย สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ มาพิจารณาในหน่วยสตางค์กันก่อนเลยนะคะ ห้าสิบ สตางค์ ลบด้วย ห้าสิบ สตางค์ เหลือ ศูนย์ สตางค์ค่ะ ต่อไป เก้า หน่วย ลบด้วย ศูนย์ หน่วย เหลือ เก้า หน่วย เจ็ดสิบ ลบด้วย หนึ่ง สิบ เหลือ หกสิบ นะคะ เราก็จะได้จำนวนเงินคงเหลือเป็น หกสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนักเรียนลองมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันนะคะ ทาดา นี่เป็นบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงออมสินนะคะ นักเรียนลองอ่านบันทึกรายรับรายจ่ายนี้ และตอบคำถามค่ะ กดพักแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนทำได้ไหมเอ่ย เรามาดูกันเลยค่ะว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือเปล่า มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ บันทึกรายรับรายจ่ายนี้เป็นของใครวันที่เท่าไหร่ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ บันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงออมสินวันที่ หนึ่งถึงสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ต่อไปข้อที่สอง วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากซื้อขนมแล้ว เด็กหญิงออมสินเหลือเงินเท่าไหร่ เรามาดูกันเลยค่ะ วันที่ หนึ่ง มกราคม รายการที่ซื้อขนมก็คือรายการนี้นะคะ หลังจากซื้อขนมแล้วเนี่ย เหลือเงินเท่าไหร่คะนักเรียน เราสามารถดูได้จากตรงไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สามารถดูได้จากช่องคงเหลือนั่นเอง หลังจากซื้อขนมแล้วออมสินเหลือเงินเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ ข้อนี้เราก็ตอบได้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ ต่อไปข้อที่สาม วันที่สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กหญิงออมสินมีเงินเหลือเท่าไหร่ เรามาดูกันเลยค่ะ วันที่สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีรายการอยู่สองรายการค่ะ เอ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าออมสินเนี่ยเหลือเงินเท่าไหร่ ใช่แล้วเราสามารถดูได้จากรายการสุดท้ายนะคะ ในช่องคงเหลือเลย ออมสินเหลือเงินเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ข้อนี้เราก็ตอบได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กหญิงออมสินมีเงินเหลือเท่าไหร่ เรามาดูกันเลยค่ะ วันที่ สาม มกราคมอยู่ตรงนี้นะคะ รายการสุดท้ายเนี่ยคือพ่อให้เงิน ห้าสิบ บาทนะคะ เป็นรายรับหรือว่ารายจ่ายคะ ใช่แล้วค่ะ รายรับนะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถหาจำนวนเงินคงเหลือได้ โดยการนำจำนวนเงินคงเหลือเดิม รวมกับรายรับที่ได้มาเพิ่มค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาท รวมกับ ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท เป็นเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาทค่ะ เยี่ยมมากเลย ในวันนี้เนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันไปบ้างคะ เรามาช่วยกันสรุปความรู้พร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านและการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ซึ่งบันทึกรายรับรายจ่ายก็จะประกอบด้วย ชื่อบันทึก วันเดือนปีที่บันทึก และตารางค่ะ ในตารางก็จะมีวันเดือนปี รายการ รายรับ รายจ่าย และคงเหลือค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนเพิ่มเติมได้ โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เมื่อน้องๆดูคลิปวิดีโอจบนะคะ วันนี้คุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้น้องๆทำสองหน้า ก็คือในหน้า หนึ่งร้อยเก้า และหน้า หนึ่งร้อยสิบ ในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสองนะคะ จะมีทั้งหมดสองข้อใหญ่ ในข้อหนึ่งใหญ่นะคะ อ่านบันทึกรายรับรายจ่ายต่อไปนี้ แล้วตอบคำถาม เป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กชายปิติวรรณวิรัตน์ตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เมื่อน้องๆทำข้อหนึ่งใหญ่เสร็จให้ทำข้อสองใหญ่นะคะ เติมข้อมูลลงในบันทึกรายรับรายจ่ายต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงวิรยาภัทรพิชาญนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เมื่อน้องๆทำแบบหัดครบทั้งสองหน้า อย่าลืมถ่ายรูปลงในรายคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ